สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็อยู่ใน mod ในตำนานที่ ผมได้ทำการหามานะครับ ที่สามารถมือโหลดในมือถือได้นะครับผมนี่ครับ mod Suicide Mouse ในตำนานนะครับ Unhappy Happy Really Happy แล้วก็ Smile นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ ถ้าเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดน่าจะ Happy นะครับอันนั้นมันมากโอเคฮะ Suicide Mouse ในตำนานเนี่ยเล่นได้แค่ normal นะครับ ผมเคยเล่น hard แล้วไม่ใช่เดียวผมเคยเข้า hard เมื่อกี้เลยหลุดนะครับผมนะครับต้องมาอัดใหม่นะครับผม โอเคฮะนี่คือ cutscene นะฮะ ที่ผมไม่เคยอัดเลยนะเมื่อก่อนผมไม่ค่อยไม่อยากอัดเลย นะฮะ เรื่องราวมันก็คือมิกกี้เมาส์เดินนะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเจอ boyfriend นะฮะ ปี๊บอะไรอะ โอ้ แรปไหม หืม แรปอะแรปอะแรปกูเปล่า เนี่ย อันนี้เพลงอะไรวะ Unhappy มั้ง อันนี้มือถือลงได้นะครับ แต่มันน่าจะแหลกตรง Happy ไอท่อนนั้นโน้ตรัวๆนั่นนะโคตรเยอะเลย ถ้ามือถือใครไม่ดี แต่โดยรวมเล่นได้ปกตินะครับ โคตรคิดถึงเลย mod เนี่ย mod ตัวจริงโดนปิดไปแล้วนะครับ อันนี้ทำ fan-made ออกมาหมายถึงว่าเขาเอาไฟล์เกมตัวจริงมานะมาใส่ จบแล้วนะครับจบเร็วด้วยนะครับต่อไป Happy เนี่ย Happy เนี่ย ตำนานเลยนะครับ นี่ฮะ cutscene นะครับ เย้ นะ เวอร์ปี๊บมีอะไรบ้างวะ เริ่มแล้วไอ้เหี้ย เริ่มแล้ว Happy นะครับ กูเริ่มมา happy แล้ว เพลงนี้เป็นเพลงที่เมื่อก่อนนี่คือ คนเล่นเยอะนะฮะ Happy Funky Friday เมื่อก่อนก็มีนะ Happy แต่โดนลบออกนะ mod มันมีปัญหาดราม่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยปิดนะฮะ sensitive content นะฮะใช่ครับ คือ mod ตัวจริงก็โดนปิดไปเลย ไม่มีอัปเดตต่อด้วยนะ คือปิดมา3 ปี 4 ปีแล้วนะ3 ปี 4 ปีก่อนแล้ว โอ้ พลาดเลย เหมือนระบบสั่นจะเอาออกฮะ กระตุกเลยเมื่อกี้ โอ้นึกว่าจะสั่นนะ น่าจริงๆแล้วมันไม่น่าเอาออกมั้งระบบสั่นมันน่าจะมีแหละแต่ มันไม่ขึ้น ง่ายเลยทีนี้เพลง โอเคโอ้โหโน้ตดำอย่างนี้ถ้ามันมาในเพลงอื่นๆนี่กูจะกดได้ไหมเนี่ย อันนี้โน้ตห้ามกดนะฮะ เรียบร้อยนะครับ happy นะครับผมต่อไป really happy โคตรมีความสุขเลย really happy นะความสุขจัดเลย โอเคครับเพลงต่อไป cutscene อีกเช่นเคยนะครับ cutscene โอ้ เฮ้ยเย็บเสร็จกูแน่ โอ้โหดูสินะไอ เพลงนี้ผมก็ชอบนะ ผมลูกศร แปลกๆกันดูดิ เข้ามาทำใหม่ดีเลยฮะ หาพลาดเลย สอนเยอะครับสอนเยอะ ขนาดลงกอสแท็บแล้วนะยังจะพลาดอีก โอ้โหรัวมาก มันว่ะมัน คือสอนมันมากครับ โอเค จบแล้วนะครับ มันว่ะ ไปเพลงสมายนะครับ โหน่ากลัวมากเลยว้าวว้าวว้าวกรี๊ดแล้วนะครับโอ้โหแต่หน้าตานี่สุดยอดมาก โอ้โหโอเคเพลงต่อไปโอ้โหเปลี่ยนไปแล้ว เพลงสมายนะครับ เพลงสุดท้ายของวีคนี้นะครับ เอาเชียร์แม่งพลาดเฉย ลืมกด มือถือลงได้นะครับมอดซูไซเมาส์อันนี้นะครับ จบแล้วเหรอ สั้นแฮะเพลง รู้ว่ายังไม่จบน่าจะยังนะเฮ้ยจบแล้วเหรอเอาดี เพลงสั้นจังวะ โหเพลงอย่างสั้นเลย วิ่งนี้ภาพไป4ตัวนะฮะโอเค ไม่มีปัญหา โอเคครับจบแล้วนะสำหรับ mod Suicide Mouse ในตำนานนะครับใครอยากเล่นลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ มือถือโหลดได้เนี่ยครับในคอมก็โหลดได้ผมก็เล่นในคอมเนี่ยโหลดได้นะครับผม โหลดได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะในมือถือน่าจะทำเหมือนในคอมนะไปแตกไฟล์กันเอาเองนะก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ